มาดูเฉลยกันครับว่ารถคันนี้ซ่อนไว้ตรงไหน เดี๋ยวโกป้อมณเชียงรายจะพาไปดูครับ เชิญครับ
ทีนี้เราค้นหมดทุกที่ละ ไม่เจอ แต่ว่าเผอิญว่าผมต้องลงมาข้างล่างตรงนี้ นี่ฮะ ได้เลย ใต้ท้องรถเลยนะ ใต้ท้องรถเลย มุดลงมาครับ มุดลงมาแล้วนอนลงมา นอนลงมาแล้วมาดู มาดู ครับ นี่ครับ นี่มันอยู่ข้างในนี่ นี่ นี่ รูตรงนี้ นี่ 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 เมื่อกี้ผมเนี่ย นี่ มันอยู่ตรงไหนนี่ ดูมันเซฟมานี่ นี่ มันทำ นี่ น็อตออกมาใหม่ นี่ อยู่ใต้ท้องรถนี่ เดี๋ยวลงตรงนี้ก็ดูว่า ตรงนี้ก็น่าจะเจอนะ อึ๊บ นี่ นี่ให้ฮะ นี่ แค่นั้นเลย นี่ ยาวเลย น่าจะสองฝั่ง น่าจะสองฝั่งนะฮะ โอ้ นี่ ไหน ไหนนี่ ไหนนี่ ไหนรูนี่ นี่ นะครับ เกมผม เสร็จผม เสร็จโกป้อมเชียงรายนะ โอ้ นอน นอน
สรุปว่ามันใส่ในช่องเข็มขัดนิรภัยนี่ ใส่ทั้งสองข้างเลยนะครับ
โอ้ย อ้าว อาจารย์เอ๋ดึงเชือกฟางให้ดูหน่อยดิ นี่ อันนี้มัดเชือกฟางไว้นะครับ เชือกฟางมัดไว้ โอ้ มันทำอย่างนี้ไว้ อันนี้มันนั่นน่ะนี่ นี่มันกินส้มมันอย่างวะ เวียงเป้าก็เวียง เดี๋ยวก็เรียกกินส้มพูดน่ะ ไม่จัด อ๋อ โอเคครับ เขาผูกไว้ตรงนี้ อย่างนี้นะครับ ให้เป็นตัวอย่าง เนาะ โอเค อันนี้นะครับ คือรถของผู้ต้องหาที่เอายาซุกซ่อนเข้ามานะครับ เป็นรถนิสสันแคป เอ้ย นิสสันตอนเดียวนะ นิสสันตอนเดียว หัวเดี่ยวนะครับ เรียกว่านิสสันหัวเดี่ยวนะฮะ อันนี้เฉพาะข้างเดียวนะ อยู่ข้างล่างนู่นอีกครับ น่าจะเยอะฮะ นี่ฝั่งนี้อีกยัง
มีอยู่ มีอยู่
ยัดเข้าไป เขายัดเข้าไปเยอะเลย นี่
นั่นมียากได้ ขำลึก ขำลึก
น่าจะแกะ นี่ครับ
เอาไว้ด้วยนะ เอาไว้ด้วย เอาอ้วก
นี่ อันนี้ถอดนี่ออกก็ได้เนี่ย เดี๋ยวอ่ะ อันนี้เราจิ้มออกได้เนี่ย ไฟฟ้า เดี๋ยว ใจเย็นนะครับ อันนี้นี่
นี่หัวน็อตข้างบน
ครับ แป๊บหนึ่งครับ โอเค นี่ครับ